ลำดับต่อไปนี้นะคะหกเพลงรวดเลยค่ะนะคะ
ใช่ครับ เป็นเมดเล่หกเพลงรวดเลยนะครับผม
ค่ะเพลงแรกค่ะจากรักนะคะจะขับร้องโดยคุณวัฒนาพรบุตรน้ำเพชรนะคะ
ครับบทเพลงที่สองนะครับ เพลงรักจงรอครับขับร้องโดยคุณปรัชญากลัดขาม แล้วก็เพลง สามสิบยังแจ๋วนะครับ คุณปรัชญากลัดขามเช่นเดียวกันเป็นศิษย์เก่ารุ่น หกสิบ ครับผม
ค่ะศิลปินท่านต่อไปค่ะท่าน เอ เอฟ สิบเอ็ด
มีแฟนคลับมาด้วยนะครับผม คนนี้ได้เอ่อมีดีกรีเป็นรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ ก็คือได้ที่สามของบ้าน เอ เอฟ สิบเอ็ด ของปีนี้นะครับ
ค่ะโอ้โหนู่นมีไฟ
นู่นครับ มีป้ายไฟของเราไหมคอนเสิร์ตเราไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โหหันดูข้างหลังสิคะมีป้ายไฟด้วยค่ะโอ้โหคุณภูมิโอ้โหจะมาวันนี้นะคะสามเพลงค่ะสามเพลงจุใจแน่นอนค่ะเพลงแรกนะคะพื้นที่ความจำค่ะเพลงที่สองมนรักลูกทุ่งเพลงสุดท้ายค่ะรักคุณยิ่งกว่าใคร
มีป้ายไฟ ผมใจใจผมเนี่ยอยากจะให้คุณภูมิร้องสักสิบเพลงนะครับ อยากรู้ว่าจะมีเสียงกรี๊ดครบสิบเพลง
เธออิจฉาเขาละสิ
มีเขาบอกมีครับผม
โอเคค่ะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ